สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึก basic skill บนเทรนเนอร์สามลูกกลิ้งกันนะครับ อ่า เริ่มจากอ่าขึ้นเทรนเนอร์ขี่ให้มันได้ก่อนอย่างนี้นะครับ ปั่นเกียร์เบาๆ balance ตัวเองไป สักพักหนึ่งนะครับ จะมีท่าที่จะได้ฝึกอยู่ประมาณสักแปดเก้าท่าเนี่ยครับ เดี๋ยวให้นักกีฬาจัดระเบียบร่างกายก่อนนะครับ นักกีฬาของเราวันนี้ก็คือน้องเนม <coughs> อ่ะ อ่า เริ่มจากจัดระเบียบร่างกายบนเทรนเนอร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่าแรกก็คือการหยิบกระบอกน้ำขึ้นมากินด้วยมือข้างซ้ายนะครับ แล้วหยิบกระบอกน้ำช้าๆด้วยมือข้างขวาครับมากิน แล้วก็วางไว้ครับ ปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่เป็นท่า basic ท่าแรกนะครับ ก็คือการหยิบกระบอกน้ำขึ้นมากินนะครับ อ่า ท่าต่อไปก็คือการปั่นปล่อยมือข้างเดียวก่อนนะครับ ปล่อยมือข้างเดียวก่อนนะปล่อยมือข้างเดียว เอานานๆหน่อย เอานานๆหน่อย ปล่อยมือข้างเดียวครับ ปล่อยมือข้างเดียวได้ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ เปลี่ยนเป็นปล่อยมือสองข้างนะครับ ปล่อยมือสองข้าง ปล่อยมือสองข้างนะครับ ปล่อยมือสองข้างครับ อ่า ปล่อยมือสองข้างครับ ปล่อยมือสองข้าง ทีนี้ก็จะเป็นการจับบาร์แล้วก็ปล่อยมือ อ่า ปั่นขาเดียวครับ ท่าต่อไปก็คือจับบาร์ปั่นขาเดียวครับ ปั่นขาเดียว ปั่นขาเดียวครับ แหม เด็กๆให้กำลังใจพี่เนมกันเต็มเลย ปั่นขาเดียวนะครับ ปั่นขาเดียว แล้วก็สลับ สลับด้านครับ สลับด้าน สลับด้าน ขาเดียวสลับด้านครับ อืม ปั่นขาเดียวสลับด้านได้แล้วก็ คราวนี้ก็จะเป็น สวัสดีครับ ถ้าหยุดรถก่อนเดี๋ยว หยุดรถ หยุดรถบนเทรนเนอร์นะครับ ก็คือ track stand นะครับ track stand บนเทรนเนอร์ก่อน track stand บนเทรนเนอร์โดยการจับครับ track stand บนเทรนเนอร์ครับ อ่า เสร็จแล้ว ก็ต่อไปก็จะเป็นการปล่อยมือปั่นขาเดียว ปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือแล้วก็ใช้การปั่นขาเดียว นะครับ ปล่อยมือปั่นขาเดียวครับ แล้วสลับข้างครับ ปล่อยมือขาเดียวปล่อยมือมาการเลต้าครับปล่อยมือมาการเลต้า ปล่อยมือแล้วก็มาการเลต้าหน่อย ลืมครับลืมท่านี้ <laughs> ล่วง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 ก็ทำใหม่ครับเริ่มใหม่ ก็ขึ้นมาใหม่ แต่ถ้า balance ยังดีอยู่ครับเราก็สามารถประคองรถได้ครับโดยที่แบบไม่ล้มไม่เจ็บตัวครับนะครับ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ ขึ้นใหม่ไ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 ปต่อเลย ครับ อ่าขึ้นใหม่อ่าเริ่มเริ่มจากเมื่อกี้ครับท่าเมื่อกี้แหละ ปล่อยมือ มาการเลต้าอ่า อ่าโอเค อ๋อโอเคประมาณนั้น อืม นะครับ balance เมื่อ balance รถได้ครับเราก็จะ control รถได้ ยายายา มานี่หน่อย ต่อไปก็จะเป็นการ จับ X bar ครับ เนี่ยครับ X bar ครับ X bar sweep ครับ จับ X bar คนละด้านนะครับ เออ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการ body contact นะครับโดยให้โค้ชยาเป็นผู้ช่วยครับ body contact กระแทกไหล่อะ ชนไหล่อะ นี่ครับอืมถีบครับถีบครับโค้ชยาโค้ชยาบอกว่า ถีบครับถีบต้องถีบครับ
ตาการตาการเขาทำเงี้ยตาการเขาทำเงี้ย
เอ อเนี่ยครับ
ตาการเขาทำเงี้ยครับ
ถ้าถ้าใช้หัวโขกไม่ได้นะครับผิดกติกาครับผิดกติกาแต่เราสามารถที่จะ protect ตัวเองได้ครับก็คือป้องกันตัวเองให้อยู่ในลายได้ครับเนี่ยครับ โดยการแบบอ่าใช้ไหล่ชนไหล่อย่างนี้ได้ครับ body contact ห้ามกางศอกครับกางศอกก็ผิด กติกาใช่แล้วก็ดันเข้าหา ดันเข้าหาได้ครับ เนี่ยครับ เนี่ย อ่าเปลี่ยนข้างดูบ้างครับเปลี่ยนข้างเป็นข้าง basic พวกนี้เอาไปใช้บนถนนได้จริงครับแต่เราต้องฝึกกับเทรนเนอร์ก่อน อะไรอะไรเนม อะไร
อ๋อนึกว่าจะโอน
อะไร
นึกว่าจะโอนอันนี้เลยเท่าไหร่แล้วสองพันเอาดิ
ฮะ
ตังค์เลยไม่ต้องโอนหรอกตังค์ไม่มี
มันจะตกอ่าเทรนเนอร์มีปัญหานิดหน่อยครับ อ่ะไปต่อครับไปต่อ เอามาอีกข้างนึงอีกข้างนึง
ไปแล้ว
อ่า balance ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ แป๊บ ไม่มีตัดต่อครับ อ่าเป็นไงล่ะ
เออเออมันเตี้ย
เอ อเออ
มันเตี้ย
เออ
อ่ามันเตี้ย
โดนมุดอ่ะ โดนมุดอ่ะ
เฮ้ย
โดนมุดครับ โดนมุด ต้องเอาให้ได้ครับ คือต้องประคองตัวเองให้ได้ครับ
มันเตี้ย อ่า
<laughs> เนี่ยครับ คือเป็น basic ครับ ที่สมควรที่จะต้องฝึกกันนะครับ มันเป็น skill ที่จะช่วยให้เราเอาตัวรอดได้ เวลาเราขี่อยู่ในกลุ่มโค้ง เข้าโค้ง หรือลงเขาหรืออะไรพวกนี้ครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับ
อ่า
โดนครับเนี่ยครับ
อ่า
แนะนำเลยครับคือ
อ่า
ฝึกฝึกฝึกกันให้ได้ครับ พยายามพยายามฝึกกันนะครับ วิธีการพวกนี้ อ่า เนี่ยครับ X bar ขาเดียว วันนี้ไม่โดดขึ้นเทรนเนอร์นะครับ เพราะว่า อ้าวลงซะงั้น นี่ครับ วิธีการนะครับ basic skill ที่ใช้ฝึก ท่าทางก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็เริ่มต้นจากการปล่อยมือเพื่อหยิบกระบอกน้ำหยิบอะไรก่อนนะครับ หยิบกระบอกน้ำให้ได้ด้านปล่อยมือด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ balance รถให้ได้ครับ มันก็จะช่วยให้เราถ้าอยู่บนถนนเราก็จะทำได้ครับ นะครับ เริ่มเล่นแล้วครับ เริ่มเล่นนักกีฬา วันนี้ก็วันพักครับ Easy Roller ไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Coach Jame ด้วยนะครับ อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับด้วย
ดีครับ